เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องชาวนาบ่นเหมือนกันตอนนี้ฮะว่าราคาข้าวเนี่ยมันตกต่ำเหลือเกิน แล้วมันตกต่ำมากขนาดไหน ก็นึกสภาพดูว่าย้อนกลับไปต้นปี 67 ที่ผ่านมาคือ 1 ปีที่แล้วเนี่ยเวลาชาวนาเขาขายข้าวเขาได้กำไรเท่าตัวจากต้นทุน แล้วจากนั้นราคาข้าวมันก็ลดลงมากำไรเหลือครึ่งหนึ่งจากนั้นราคาข้าวลดมาอีกกำไรเหลือเท่าทุนพอดี แล้วล่าสุดตอนนี้ราคาขายข้าวเปลือกเนี่ยมันลดลงมาอีก จนราคาขายมันต่ำกว่าต้นทุนฮะนั่นหมายความว่าปลูกไปเท่าไหร่ขาดทุนไปอีก แล้วยิ่งปลูกเยอะยิ่งขาดทุนเยอะ เพราะราคาข้าวจากต้นปี 67 เคยขึ้นมาอยู่แถวๆ 11,000 บาทต่อตันนะครับสำหรับราคาขายข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 25% แต่ณปัจจุบันนี้อยู่เพียงแค่ประมาณ 6,000 กว่าถึง 7,000 บาทต่อตันเท่านั้นฮะแล้วปริ่มปริ่มต้นทุนบางส่วนต้นทุนสูงกว่านี้ซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ชาวนาเขาขาดทุนฮะนโยบายที่คณะอนุนบข.เคาะมาเพื่อแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำอย่างแรกก็คือทำยังไงก็ได้ฮะชะลอการขายข้าวนั่นก็คือมาตรการสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าวนาปรังปี 2568 ที่จะออกมาในเดือนมีนาคมนี้ครับจะครอบคลุมปริมาณข้าวสัก 1,500,000 ตันได้ใช้เม็ดเงินประมาณ 1,200 ล้านบาทโดยมาตรการนี้จะเป็นการช่วยเหลือค่าฝากเก็บในอัตรา 1,500 บาทต่อตันโดยมีเงื่อนไขต้องเก็บข้าวเอาไว้ 1 เดือนถึง 5 เดือนแต่ทีนี้จะมี 2 กลุ่มย่อยนะครับคือถ้าเกิดชาวนาท่านไหนมียุ้งฉางเป็นของตัวเองท่านก็เก็บเอาไว้กับตัวเองก็จะได้เงินเต็มจำนวน 1,500 บาทต่อตันแต่ว่าถ้าเกิดชาวนาท่านไหนไม่ได้มียุ้งฉางของตัวเองต้องไปพึ่งพาสหกรณ์ต้องไปพึ่งพาโรงสีสหกรณ์กับโรงสีก็จะได้ค่าเก็บอยู่ที่500 บาทต่อตันส่วนเกษตรกรก็จะได้ที่เหลือครับ 1,000 บาทต่อตันทีนี้มาตรการที่ 2 กับ 3 ถัดมาเนี่ยจะเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวนาผู้ประกอบการโดยเฉพาะข้าวที่มีการขายไปแล้วแล้วก็มาอยู่กับผู้ประกอบการแล้วนะครับอย่างที่ 2 ก็คือมาตรการชดเชยดอกเบี้ยครับช่วยดอกเบี้ยผู้ประกอบการ 6% แล้วผู้ประกอบการต้องเก็บสต็อกข้าวไว้ 2 เดือนถึง 6 เดือนซึ่งผู้ประกอบการจะรับซื้อราคาสูงกว่าตลาด 200 บาทต่อตันขึ้นไปด้วยจะมีปริมาณข้าวที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยอีก 2 ล้านตันได้ใช้งบประมาณ 500 กว่าล้านบาทแล้วสุดท้ายครับคือมาตรการเปิดจุดรับซื้อที่รัฐสนับสนุนค่าบริหารจัดการ 500 ผู้ประกอบการรับซื้อสูงกว่าตลาด 300 บาทต่อตันขึ้นไปจะมีปริมาณข้าวที่อยู่ในข่ายในมาตรการที่ 3 นี้อีก 300,000 ตันเบ็ดเสร็จรวมกัน 3 มาตรการก็จะครอบคลุมปริมาณข้าวที่เป็นข้าวเปลือกเจ้านะครับนาปลังเนี่ยจะอยู่ที่ 3,800,000 ตันด้วยกันครับ